สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
ค่ะสวัสดีเด็กสวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราคุยกันแล้วนะคะว่าเราจะทำกระทงกันนะคะ เมื่อวานกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เราก็มีรำวง เพลงวันลอยกระทงนะคะ
เพลงวันลอยกระทงค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทำกระทงนะคะ โดยที่วันก่อนคุณครูบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราเตรียมอะไรไว้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือหยวกกล้วยนะคะ
หยวกกล้วยค่ะ
รู้จักใช่ไหมคะหยวกกล้วยสีอะไรคะสีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ไว้
ไว้
ใช่ไหมคะโอเค
ต่อไปคุณครูนิดขอแนะนำอีกนะคะ
วางไว้เลย
อันนี้ก็คือใบตองหรือว่าใบกล้วยของเรานั่นเองนะคะ ใบตองนะคะ มีสีอะไรคะ สีเขียว
ค่ะ
บอกคุณครูหน่อยค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
คลีนค่ะ
green ค่ะ green สีเขียวค่ะ
เก่งจังเลยเด็กๆนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าเข็มหมุดนะคะ
หมด
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปักใบตองนะคะเวลาเราทำกระทงนะคะ เอ๊ะเข็มหมุดภาษาอังกฤษว่าไงคะ ครูนิด
pin ค่ะ pin ค่ะ
เก่งจังเลยนะคะเรามาเรียนรู้ศัพท์ง่ายๆกันนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้นะคะเป็นการบูรณาการนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เรามาประดับเมื่อเราทำกระทงเสร็จนะดอกไม้ใส่ได้ทุกอย่างเลยลูกแต่ว่าวันนี้คุณครูแนะนำให้ใช้ดอกดาวเรืองนะคะไม่ต้องไปซื้อนะคะ
ใช่ค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะ
เราต้องอยู่อย่างพอเพียงนะคะดอกดาวเรืองนะคะภาษาสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรคะคุณนิด
yellow
yellow นะคะโอเคเก่งจังเลยนะคะ
ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือเทียนนั่นเองนะคะ เทียนเนี่ยเรา ทำกระทงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปักเทียนลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คืออะไรคะ ธูปค่ะ
ค่ะ
นี่ธูป3ก้านเลยนะคะ 1 2 3ค่ะ ส่วนเทียนนะคะ เราใช้ เทียนแท่งเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ
เอาละค่ะต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มทำกระทงกันเลยนะคะ
ลงมือทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะเราก็ตัดมาแล้วนะคะหยวกกล้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ใบตองนะคะ เราก็รองพื้นฐานข้างล่างนะคะตัดให้เป็นวงกลมเลยลูกตัดให้เป็นวงกลมไม่ต้องเป๊ะนะคะเนี่ยขนาดนี้ก็ได้แล้วค่ะ
ขนาดนี้เลยค่ะ เป็นวงกลม
แล้วก็วางลงไปเลยนะคะ
แล้วเราก็ใช้เข็มหมุด
เสร็จแล้ว ใช้เข็มหมุด ปักลงไปเลยนะคะ
ปักลงไปค่ะ
ปักลงไปเลยค่ะ ปักลงไปเลยค่ะเอาแบบง่ายๆแล้วก็ไปกันแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าเด็กๆกับผู้ปกครองคงจะเตรียมกันไว้แล้วนะคะช่วยกันนะคะจะได้เสร็จเร็วๆค่ะ
ช่วยกันปักนะคะ ช่วยกันอยู่แล้วนะคะ
เอาละค่ะต่อไปนะคะเราก็มาพับใบตองนะคะวิธีการจับนะคะเราก็ พับเข้าหากันนะคะอย่างนี้นะคะ
เป็นสามเหลี่ยมนะคะ
เป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วเราก็ใช้กรรไกร
เสร็จแล้วก็ใช้ กรรไกรตัดค่ะ
ตัดนะคะ แล้วก็
ใช้เม็ด
เย็บแม็กทีนึง
ค่ะ
เอาปักลงไปเลยค่ะครูนิดปักลงไปเลยช่วยกันปักนะคะ
ช่วยกันช่วยกันค่ะตัดเสร็จแล้วก็คือปักไปเลยนะคะ ปักเป็นสี่มุมนะคะ
ใช้ง่ายนะคะสำหรับหนูๆชั้นอนุบาล3นะคะไม่ต้อง ให้ยากนะคะเพื่อจะได้ทำกันทุกคนได้สัมผัสกันทุกคนนะคะ
เราจะรีบทำกันเลยนะคะ
อะไรค่ะครูนิด
ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์ช่วยกันปักนะคะ
เด็กๆ
โอเค
ปักเลยค่ะปักเลยเด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้อยู่แล้วนะคะ
วิธีแบบง่ายๆนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ
ผู้ปกครองช่วยได้นะคะช่วยกันเป็นครอบครัวได้เลยค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็ตัดใบเล็กอีกนะคะ เล็กกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็พับเหมือนเดิมนะคะพับเหมือนเดิมคุณนิดพับเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เย็บแม็ก
ปิ้งนะคะ <laughs> จะได้แบบนี้เลยค่ะ
เย็บแม็กนะคะแล้วเราก็วางทับลงไป
สลับกันนะคะกับอันแรก
นะคะสลับกันนะคะ
ช่วยกันช่วยกันค่ะ
เอาละคะ เห็นไหมคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะนี่ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆทำได้ไหมลูกทำแบบง่ายๆนะคะ ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปลอยกระทงกันแล้วนะคะใช่ไหมครูนิด
ใช่ค่ะคุณครู อุ้ยมีชุดสวยๆใส่ได้ยังคะไปลอยกระทงข้างบ้าน
ไปลอยกระทงนะคะเนี่ยเสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น
นี้สำเร็จแล้วนะคะ
แฉกๆอย่างนี้นะคะเอาล่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ให้เราพับเหมือนเดิมอีกนั่นแหละค่ะพับแต่ว่าเที่ยวนี้นะคะให้เราไฟคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ
ดูอยู่ไหมคะเนี่ยไฟอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นกลวยนะคะ
แล้ว นี่ลักษณะอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ตัดแล้วก็แม็กเลยตัดเลยค่ะ
เราก็จะได้สำเร็จมาแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็
เสร็จแล้วก็เสียบ สับวางไว้เลยนะคะ
สับหว่างไปเลย
สับวางเลย นะคะเด็กๆทำได้ไหมลูกทำได้นะคะ
ต่อไปค่ะเราก็ ติดไอ้เต็มเลยนะคะให้เต็มไ
ให้เต็มพื้นที่
อ้เต็มพื้นที่ทุกมุมค่ะ
เอาละ
โอ้ช่วยกันนี่เร็วจังเลยค่ะคุณครูอีท
ค่ะใช่ค่ะเราต้องช่วยกันนะคะ
มีความสามัคคีกันนะคะ
มีความสามัคคีกันในครอบครัวนะคะ
ในครอบครัว
แล้วก็จะได้ไป ลอยกระทงพร้อมกันนะคะหนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทงเท่านั้นนะคะ
หนึ่งกระทงค่ะ คุณครูอีท
สำหรับในภาคเรียนนี้
อันเล็กค่ะเล็ก
อันเล็กอันเล็กนี่มีอีกอันนึงไหมกูนิดนี่ใส่ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
ใส่เข้าไปเลยต่อไปชั้นสุดท้ายนะคะชั้นสุดท้าย ก็พับเหมือนเดิมอีกนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันเป็นอันเล็กนะคะ ตัดเล็กใส่แล้วตัวนี้นะไม่เป็นไรเสียบไปเลย
เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้มาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าขนาดเล็กกว่าแถวที่2นะคะ
เล็กกว่านะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะรีบปักให้เสร็จนะคะเด็กๆอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้นะคะแต่ว่าเหมือนคุณครูต้องแข่งกับเวลานิดนึงค่ะ
เอาละค่ะ
พรุ่งนี้นะคะเด็กๆก็
ใหญ่ไปไหมคุณ
แต่งชุดสวยๆไปนะคะลอยกระทงเขาลอยกันตอนไหนคะครูพีท
อ๋อตอนกลางคืนนะคะ
อ๋อใช่เด็กๆไปทำลำพังได้ไหมคะ
ไปไม่ได
ไปไม่ได้ค่ะต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ
้ นะคะ อย่าลืมนะคะผู้ปกครองนะคะต้องไปกับน้องนะคะ
ใช่ดูด้วยนะคะดูด้วยนะคะ
เอาคุณนิดจับตรงนี้เลยค่ะอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วละค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ เก่งจังเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่
ช่วยน้องได้เลยนะคะ ปกตินะคะทุกปีนะคะน้องๆเนี่ยจะได้ทำกระทงนะคะคุณแม่
กับคุณครูค่ะใช
ที่ศูนย์ทำทุก่ปีเลยนะคะแต่ว่าปีนี้นะคะ
แต่ปีนี้ ไม่ได้ทำนะคะเนื่องจาก
ไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าก็คงเหมือนกับปีก่อนๆนะคะก็คือทำกันที่ศูนย์นะคะใกล้จะเสร็จแล้วคุณนิดอีกมุมนึงนะเอาไม่ต้องได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้อง ละ
เอาละค่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะคะเด็กๆค่ะ
ใช่ สวยเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไป
ต่อไปค่ะ
เราก็ใช้ใบเตยหอมนะคะที่บ้านน้องมีไหมลูกมีไหมคะ
ถ้าไม่มีใช้ใบตองแบบนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าไม่มีใช้ใบตองได้นะคะ
แล้วก็ฉีกนะคะฉีกเอาไว้พันรอบ
ค่ะ
หยวกกล้วยแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเอ๊ะใบตองมันจะสั้นไปไหมคุณนิดถ้าบ้านไกลมีใบเตยนะคะหนูก็ใช้ใบเตยได้เลยค่ะเพราะว่าใบเตยเนี้ยยาวนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใบตองจะสั้นกว่า เดี๋ยวช่วยกันจับนะคะแล้วก็ใช้
ยาว ช่วยกันจับแล้วก็ใช้เข็มหมุดปักเลยค่ะคุณนิด
เข็มหมุด
ปักเลย เห็นไหมคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะ
ไม่นานเลยค่ะนี่ได้แล้วนะคะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่
เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งนิดนึงเด็กๆค่ะที่บ้านเด็กๆมีดอกไม้มีดอกอะไรบ้างไหมคะแต่ว่าวันนี้คุณครู
นี่อาจจะใช้เมล็ดมะละกอก็ได้ค่ะสีขาวๆนะคะ
เมล็ดมะละกอก็ได้นะคะหนูก็เสียบไปเลยค่ะ
เสียบไปรอบนะคะที่
เสียบกับคุณแม่เลย
เสียบที่
ที่ยอดนะคะยอดใบตองนะคะ
ใบตองนะคะที่ยอดของใบตองที่เราพับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อาจจะเพิ่มความสวยงามขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะลักษณะเด่นขึ้นมาเลยนะคะมีสีขาวตัดด้วยนะคะ
อันนี้ดอกไม้นี้ก็เป็น
เราอาจจะใช้ดอกไม้ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะเราเน้นเศษวัสดุ ธรรมชาติหรือว่าวัสดุเหลือใช้นะคะเอามาใช้ได้เลยหรือว่า
อาจจะใช้ขนมปังก็ได้นะคะ
ดอกไม้ที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะคือไม่ต้องซื้อนะคะ ช่วงนี้เราประหยัดนะคะ
ประหยัดนะคะ
เราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดแล้วล่ะลูกนะคะเอาละใกล้จะเสร็จแล้วนะคุณนิดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอตกแต่งเสร็จก็
สวยค่ะคุณครูอีท
เด็กๆจ้า เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะถึงทีนี้ต่อไปคุณนิดปัก ธูปเทียนเลย
อ๋อเดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะปักธูปเทียนเนี่ย บางทีนะคะเนื้อพื้นที่ของตรงนี้จะแข็งนะคะเราก็สามารถใช้
กรรไกร
กรรไกรปักลงไปก่อน
กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปเลย
แล้วก็เราจะใส่อะไรไปก่อนคะนี่คุณครูใส่
เทียนอีกทีหนึ่งไหมอ่ะ
เทียนไปก่อนอีกทีค่ะ
ทีหนึ่งค่ะ ทีหนึ่งนะคะ
ปักลงไปเลยค่ะให้ดูกว้างๆหน่อย
อันนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองปักให้นะคะปักเทียนแล้วก็ปักธูป
ใช่ค่ะเสร็จแล้วนะคะปักธูปค่ะ
3ก้าน3ดอกนะคะ
อาจจะนาอะไรปักไปก่อนนิดนึงนะคะ
นำไปนิดนึง
เสร็จหรือยังคะคุณครูอีท
ค่ะเสร็จแล้วค่ะแต่
เดี๋ยวเราตกแต่งความสวยนิดนึงนะคะ
ตกแต่งอีกนิดนึงเป็นดอกไม้ที่เป็นมงคลด้วยนะคะก็คือดอกดาวเรืองนะคะ
ใช่ค่ะดอกดาวเรืองค่ะ
เราตัดเลยกูนิดแล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ
ค่ะ หนึ่งดอกนะคะนี่หนึ่งดอกนี่
ใส่ไปเลยค่ะ
สองดอกค่ะกี่ดอกแล้วคะคุณครู
ใส่ให้เต็มเลยค่ะกี่ดอกก็ได้ค่ะ
สามดอกแล้วนะคะนี่ของคุณครูใช้ทั้งหมดสี่ดอกค่ะว้าวนี่ดอก
4 ดอกนะคะ เด็กๆค่ะ
เดี๋ยวไป
ก่อนที่เด็กๆจะไปเอากระทงไปลอยนะคะเด็กๆจะต้องตัดเล็บใช่ไหมคะคุณนิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัดเล็บตัดเสื้อใยเสื้อผ้าตัดผมนะคะ
แล้วก็ใส่เหรียญลงไป
ใส่เหรียญลงไปด้วยนะคะแต่ไม่ต้องเยอะนะคะใส่ลงในกระทงเลยนะคะแล้วเวลาไปลอยต้องเป็นไงคะคุณนิด
นะคะ ใช่ค่ะ ต้องอธิษฐานค่ะ
ต้องอธิษฐานยกขึ้นอย่างนี้เลยจุดธูปเสร็จแล้วก็อธิษฐาน
นี่จุดแบบนี้นะคะแล้วก็อธิษฐานอยากได้อะไรอยากได้ขอขมาแม่น้ำคงคาที่ทำสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังไงต่อคะให้เรา
ปลด ทุกข์ปลดโศก
มีความสุขใช่หมดทุกข์หมดโศกค่ะ
ลอยไปกับแม่น้ำคงคาเลยนะคะสำหรับในปีนี้สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ลอยไปตามแม่น้ำคงคานะคะมันจะมีสิ่งที่เหลือๆอยู่กับเราตลอดไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่สำเร็จเสร็จแล้ว ใช่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยไหมคะลูกของใครสวยนะคะโชว์ให้คุณครูด้วยนะคะ
ถ่ายรูปให้คุณครูด้วยได้นะคะ
ถ่ายรูปมาเลยค่ะไม่ต้องอัดวิดีโอก็ได้ค่ะ
ทำเองนะคะไม่
ทำเองนะคะเอามาสัก4รูปนะคะแต่ละคน 4รูป 5รูปได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณนิดได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เสร็จแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงค่ะ
เสร็จแล้วนะคะลูก ลอยกระทงนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยวคุณครูเอาต่ออีกนิดนึงค่ะ
อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะหนูอย่าประมาทนะคะต้องอยู่กับผู้ปกครองตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดีไหมคะครูนิดเพื่อป้องกันนะคะหลาย
ค่ะตลอด ใช่ค่ะ
ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะคะ ที่ตรงไหนที่แออัดอย่าเข้าไปนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะลูกนะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ